ไม่ใช่
สวัสดีครับมื้อนี้ช่อง Chef X9 ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิงทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับมาอัปเดตว่าน้ำมันท่วมนาข้าวหลายปานใดครับเพราะว่าช่วงที่ สองสามมื้อที่ผ่านมานี่ฝนตก ทุกมื้อเลยครับเบิดมื้อครับสามมื้อรวดเลย เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่าน้ำนี่มันในนานี่มันท่วมหลายปานใด ไปไปเลาะเบิ่งนำกันครับว่ามันมีหยังท่วมเนี่ย ครับผลบรรยากาศก็คือเก่าครับทุ่งไร่ทุ่งนาเขียว บรรยากาศดีครับ สา เอ้า ดาบอสูรก็มี
แค่นี้ครับ
ดาบอสูร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเบ็ดเข้า
ใส่เสื้อดาบอสูรนี่มาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเลยบ่ครับนี่
นี่ครับโอ้โห
เบิ่งบรรยากาศ
นี่คืออยากเล่นแห้งเลยอ่ะ
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับคันมีเด็กน้อยมานำเพราะว่าน้ำมันหลาย อันตรายครับ
แต่แต่ว่ายน้ำเป็นแล้วครับบ่ต้องมาเตือนหยังเลยครับ
เออ ไปครับ
โอ้โหเบ็ด
ไปเลาะเบิ่งน้ำนำกันนี่
โอ้โหขอเป็นฝ่ายนะครับโอ้โหคือแบบ ผมอยากเล่นแห้งเลย
น้ำ
โอ้โห
น้ำ
อะไรมันอะไร
น้ำไหลน้ำท่วม
ว้าว ว้าวว้าว เอ้าหมดเลย
ไปครับเบิ่งบรรยากาศนำกัน
โอ้อ้าว แม่เก็บ ตายเลย
เบิ่งครับว่าน้ำมันท่วมหลายปานใดครับ
แต่ นี่คือเบสเท่า
หลายครับ
เท่าสั่งมาในช็อป
เบิ่งบรรยากาศ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็ สิเอาเบ็ดมาลองตกเบิ่งลองเบิ่งครับว่ามันสิได้บ่พอดีไปขอ เหยื่อครับจากช่องนานัท Channel มาครับเพิ่นว่า มีปลาโลมากินฮอดปลาโลมาเพิ่นว่า นี่ครับ เหยื่อเพิ่นให้มา แต่ผมลองกินอ่าลองอ่าตกเบิ่งแล้วครับ บ่กินไหมครับมีแนวเดียวที่มันมักครับมุดลิ้นไหมครับมันมักกินอาหารเพิ่น นานัดให้มานี่เพิ่นว่าของดีตกแม่น้ำมูลก็เลยเอามาตกหวยลองมือ บ่กิน ใส่เบ็ดลิ้วมา เบ็ดนี่ก็ยืมเพิ่นมา
อันนี้กับเบสเข้ากับยืมมาเข้ากับยืมเขามาคือกันเบสเบส
บรรยากาศ
เข้ากับยืมเขามา โอ้ ทุกคนโอ้โห
ใช้มือพอ ครับผมกะมื้อนี้กะ สรุปว่า มาตกปลาเทื่อแรกครับ บ่ได้ครับ ปลาบ่กินเลยครับมื้อหน้าเดี๋ยวผมสิขุดอ่า ขี้กระเดือนหรือว่าไส้เดือนนี่ มาลองเบิ่งมันจั่งสิกินนะครับ อาหารนี่มันเหมาะกับปลาแม่น้ำมูลหลายกว่านะครับ อันนี้มันเป็นห้วยหนองธรรมดา บ่กิน เวลามันก็มีบ่หลายนำครับกะ มื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวอ่าวันหยุดหน้าอีกเทื่อหนึ่งผมจั่งสิพามาอัปเดตเทื่อหนึ่งว่าเราสิไปเลาะทางไหนครับ สองคลิปนี้ก็อยู่แต่หน้าน้องซี่บันมังอยู่เด้อครับ เอ้าดาบอสูร
ฝากกด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเชฟด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณครับ